ตอนนี้อ่าเรามาดูส้มโอนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ผิวนี่ใสสวยมากๆเลย ผิวมันดูดู ผิวมันใสมากๆเลยนะคะ อ่าแล้วอยากจะถาม พ่อหลวงเนาะวันนั้นทีมงานก็ได้อ่ามาใส่ปุ๋ย ก็อยากจะถามว่าพ่อเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ดูเหมือนจะว่าโตเร็วแล้วก็ผิวเกลี้ยงอ่า
อ่าโตเร็วแล้วก็ผิวมันใสเนาะ
หน้าผิวใส
ผิวมันใส อ่าวันนั้นเนี่ยเรามาดูก็คือมันไม่ได้โตขนาดนี้เนาะใช้เวลาแค่สิบสามวันนะคะ สิบสามวัน อ่าเราดูแล้วว่าลูกของเขานะคะ อ่าโตขึ้น โตขึ้นแล้วก็ ใส นะคะผิวใส อ่าชัดเจนมากๆเลยตรงนี้ นี่ดูดูเป็นก้อนเป็นพวงนั่นน่ะ เป็นพวงพวงหน่อยพวงพวงนี่นะ
ลูก ลูกเสมอกันเลยพวง
ต้องใช้ไอ้ต้องใช้อันนั้นมัดหรือเปล่าเนี่ย
เออเนาะ
เชือกฟางมัดไอ้หน่อง
ลูก ลูก
<laughs> เหมือนทุเรียนเนี่ยที่เกี่ยว
จ่อง เหมือน
อ
ดองไว้
ทุเรียนนะ
ื
ลูกเสมอกันเลย
ม ลูกเสมอกันเลย
ในพวง
อ่าวันนั้นน้องที่มาด้วยกันนะคะก็เป็นคนที่ใส่ปุ๋ยนะคะ
ค่ะวันนี้เรามาดูสวนส้มโอหลังจาก สิบสาม วันจากการใส่ปุ๋ยของบริษัทไอทีที่สวนพ่อหลวงพลเนาะ จากต้นที่ไอใส่เมื่อตะกี้กับ ต้นที่ไม่ได้ใส่
อ่านี่ก็คือไม่ได้
ไม่ไม่
ค่ะไม่
ใส่
ได้ใส่
ได้ใส่ค่ะความแตกต่างจากการที่เห็นลูกก็คือการเจริญเติบโตลูกขยาย แล้วก็ผิวค่ะใบ
ใบ
ค่ะใบใบที่ว่าใบส้มโอทางนู้นจะเป็นเขียวมันออก
มันมัน
แล้วก็ลูกจะผิวเรียบสวยไม่ไม่เป็นเหมือนในเหมือนเป็นผิวหยาบอย่างเงี้ยค่ะต้นนู้นไม่มีเลยเมื่อกี้เราดูเราถ่ายทำไม่มีแบบนี้
ค่ะ
อืมอืม
เลยค่ะ
คล้ายๆขี้กากอะนะ
ตัวนี้ ค่ะจะได้ทั้งผิวเรียบแล้วก็ขยายลูกโตไวมากสิบสามวันเอง
ค่ะงั้นพาไปดูอีกทีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้เกษตรกรคือได้ได้ดูอีกทีหนึ่ง อ่าทางนี้ก่อนเอาทางต้นนี้ก่อนเพราะว่าเราใส่ตั้งแต่ต้นนี้ไป
อันนี้เป็นพันธุ์ไอ ขาวใหญ่ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ใช่อันนี้พันทองดี
อ๋อทองดีอ๋อทองดีเราเราได้มาใส่ปุ๋ยวันนั้นสองสองต้นเนาะ
อ่า ค่ะสาม
เป็นเออสามต้น จากต้นนี้สองกิโลเนาะพี่เนาะ สองกิโลค่ะ
ค่ะ
สองกิโลวันนั้นนี่จากต้นที่ไม่ได้ใส่กับที่ได้ใส่ก็คือลูกเท่าๆกันเลยค่ะมีเล็กโตเล็กโตสลับกันจากในพวงแต่วันที่สิบสามวันหลังจากที่เราใส่เสร็จเราจะเห็นว่าต้นที่ใส่นี่
ใช่
ลูกแม้ว่าจะเป็นพวงก็จะเสมอกันขยายไวมากเลยค่ะ
ลูก เออใช่
ค่ะ
ดูเนาะดูดูดูอ่ะดูอ่ะ
ลูกโต ค่ะ แล้วก็ผิวค่ะผิวผิวเหมือนกับผิววันนั้นเราเห็นเหมือนนี้จะไม่มีเลยค่ะดูผิวค่ะ
ดูให้ชัดเจนเลยค่ะ อ่านี่ก็คือต้นที่ใส่นะคะ
ต้นที่ใส่ดูผิวเรียบ
แล้วเป็นพันธุ์ทองดีด้วยกันนะคะเป็นพันธุ์ทองดีเหมือนกันด้วย แล้วต้นนี้ก็คือดกกว่าต้นต้นแถวนั้นด้วย เนาะ ดกกว่านะ
ดกดกกว่าค่ะดก
ดกมากเลย ต้นนี้ดูผิวนะคะ ดูผิว นี่ เนี่ยสวยมากเลย
ค่ะ
อ่า ไปดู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 ตัวขาวใหญ่อีกเนาะ อันนี้อันนี้เป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นทองดีนะคะ ขนาดลูกขนาดนี้นะ แต่ว่าสวยมากจริงๆอะค่ะ นี่ดูเถอะ ดูต้นอื่นๆเนี่ยลูกเล็กกว่านะคะ ที่ที่ไม่ได้ใช้ของเราอะค่ะ ความชัดเจนชัดเจนมากๆเลยนะคะ ชัดเจนมาก นี่เราขอเดินให้ดูให้อีกอีกรอบนึงอะ ให้ดูชัดๆอีกรอบนึงอะ ดูอันนี้เป็นพวง เยอะมากแต่สีสันก็คือความแตกต่างมันชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ ความแตกต่างมันชัดเจนนะคะ ชัดเจนตรงที่ว่า สีของเขา ไม่ออกเงา ไม่ไม่เป็นเงา แต่ของที่ใช้ของเราก็คือเป็นเงานะคะ อันนี้ไม่เป็นเงานะคะ